นี่ Pajero มาติดตั้งกันชน KTC นะครับ มีไฟ daylight ติดตั้ง winch นะครับแล้วเปิดตัวป้ายทะเบียนพับ มีชุดรีโมท กดที่รีโมทได้เลยครับ อันนี้ อินเอาด้วยชุดรีโมทไร้สายนะครับ เป็น winch ของ บายไฮวินนะครับเป็น The Rock เชือก 13,000 ปอนด์นะครับตัวนี้วินเชือก ติดตั้งกับตัว Pajero ถ้าท่านใดสนใจก็ทักสอบถามมาได้นะครับร้าน LEK-PMYAUTOSHOP เบอร์โทร 0816878879